หนึ่งหลักสามารถทำเงินได้เท่าไหร่อ่ะ เพื่อนดูดิ อันเนี้ยออกดอก 10 ช่อ ปลูกวานิลาหนึ่งหลัก ตรงนี้หนึ่งต้นเนี่ย ได้เก้าช่อ ช่อละเฉลี่ยประมาณ 8 8 คูณ 9 9 8 72 72 ฝัก ก็ได้แล้ว 1 โล โลหนึ่งได้ 1,500 ต้นละ 1,500 ถ้าขายฝักสดนะ ออร์แกนิกให้โลละ 1,500 1,500 1,500 1,500 1,500 <laughs> ได้กี่พันแล้วอ่ะ ได้กี่พันละ อันนี้คือขายฝักสดนะคะ ถ้าขายฝักบ่มอ่ะ ขายฝักบ่มอ่ะ เฉลี่ยฝักละ 100 ประมาณเนี้ย เนี่ยเลี้ยงให้ได้อย่างน้อยสักเกรด B อ่ะ ให้ได้อย่างน้อยสักเกรด B ฝักละ 100 อ่ะ เท่าไหร่แล้ววะ 100 คูณ 9 8 72 ได้เท่าไหร่ 7,200 แพงกว่าทุเรียนอีก 1.5 ล้าน พี่นับเลย